ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราก็จะมีทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าทริคต่างๆนะครับที่แบบว่าทุกคนต้องการและทุกคนดูมากที่สุดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบั๊กเอาไปเกรียนเพื่อนนะครับหรือว่าบั๊กเอาไปโกงนะครับเนาะที่สามารถเก็บแต้มขึ้นแดงได้ขึ้น Grandmaster ได้นะครับเนาะและจุดแอบต่างๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้แบบไม่โดนแบนเลยนะครับเพราะว่าเป็นบั๊กของทางเกมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับเป็นสายเกรียนนะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าบั๊ก Free Fire ตอนนี้ยังเหลือไหมนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าบั๊ก Free Fire ตอนนี้นะครับก็ยังเหลือนะครับเนาะและที่สำคัญเลยนะครับก็คือยังเหลือเยอะเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบั๊กตัวใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า ถ้าอยากได้นะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับเรื่องบั๊กนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับไฮไลท์บั๊กวันนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไฮไลท์นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือมีแต่บั๊กเกรียนๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือตัวแรกนะครับน้องก็จะเป็นทางด้านของโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับก็ให้เราจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเมื่อซื้อตรงนี้นะครับให้เราปาไปตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อกดปาไปแล้วก็ให้เราตั้ง ice wall ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ตั้ง ice wall ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็กดสลับไปได้เลยนะครับเนาะสลับไปมีดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะหลุดนะครับเนาะในส่วนของ map ตัวนี้นะครับเราก็ลงไปอยู่ด้านล่างประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะและเกมนะครับทุกคนก็คือมันจะดำเนินต่อนะครับเนาะแล้วเราก็ชนะไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาบั๊กที่สองนะครับเนาะสามารถซื้อ skill ตัวนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็สามารถกดไปได้เลยนะครับกดตามที่พี่บอกแล้วกันนะครับเนาะสิ่งสำคัญที่เราจะได้ก็คือมันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับเนาะตลอดทั้งเกมเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันโคตรเท่เลยนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ลองทำนะครับเนาะก็ลองไปทำดูได้นะครับเนาะไม่เสียหายนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ อันนี้นะครับน้องก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่สามนะครับทุกคนสามารถเข้ามาแอบจุดนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถ้าแอบจุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เรากดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ท่าทางตัวนี้นะครับเนาะหรือว่ากดปุ่มนี้นะครับมันจะดันลงไปข้างล่างประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นบั๊กตัวใหม่สามารถยิงออกได้นะครับและเราก็สามารถเข้าออกได้แบบปกติด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นลูกไฟนะครับทุกคนเมื่อเป็นลูกไฟประมาณนี้นะครับเนาะก็แบบว่าเราปล่อยออกไปนะครับเนาะก็คือมันจะลงไปอยู่ด้านล่างเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถทำได้นะครับเนาะไม่โดนแบนด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็คือจุดนี้นะครับเนาะให้เราตั้งไอวอลตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้เราปล่อยหุ่นนะครับลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเมื่อปล่อยลงไปเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ให้เราวิ่งลงไปลอยน้ำประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดสลับหุ่นได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้กดนะครับตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเรากดสลับกลับมานะครับทุกคนก็คือมันจะอยู่ใต้น้ำประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้ามีคนลอยประมาณนี้นะครับเราก็สามารถยิงเอาคิวได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายิงเอาคิวประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือจุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับโซนฟรีสไตล์นะครับก็คือให้เราปัดหน้าจอทิ้งได้เลยนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับและเราก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะกดปิดเน็ตไปหนึ่งที่นะครับแล้วก็กดออกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อกดออกแล้วนะครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาในเกมนะครับเนาะเมื่อเรากดเข้ามาในเกมนะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะสามารถนะครับเนาะเป็นอมตะตลอดทั้งเกมนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับก็คือ เรานะครับจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถใช้ skill นะครับทุกคนให้โดนศัตรูได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ใช้แบบรัวๆประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ได้ kill นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นการปั้ม kill นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถทำได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับจุดนี้เราสามารถนะครับเนาะก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนเมื่อเก็บ skill มาเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดสองอันนี้พร้อมกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเหมือนจะกระโดดนะครับทุกคนแต่ก็ไม่กระโดดนะครับพร้อมมีพลังแสงด้วยนะครับหรือว่าเนตรวงแหวนด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าสามารถทำเล่นๆได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดบั๊กนะครับทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ปล่อยนกออกไปนะครับแล้วก็ปิดเน็ตได้เลยนะครับทุกคนเมื่อเราปิดเน็ตนะครับเนาะก็คือนกของเรานะครับก็จะสามารถสำรวจได้ตลอดทั้งเกมนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือเราจะทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือเราจะเข้ามาอยู่ในก้อนหินนะครับทุกคนแล้วก็สามารถเข้าได้ออกได้ด้วยนะครับทุกคนก็เเป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ทำนะครับก็ลองทำดูได้ไม่เสียหายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือเป็นบั๊กที่แปดนะครับสำหรับบั๊กที่แปดนะครับจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ไปอยู่ด้านบนตรงนี้ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถขึ้นไปประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งไอวอลตรงนี้ได้เลยนะครับแต่เราต้อง มีไอวอลเยอะนิดนึงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กระโดดตรงนี้นะครับเนาะเราก็กระโดดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กระโดดมาตรงนี้ต่อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับเนาะเราก็สามารถดักศัตรูได้แบบชิวๆเลยนะครับในโซนฟรีสไตล์นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือบั๊กที่เก้านะครับสำหรับบั๊กที่เก้าทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบั๊กที่เก้านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนนะครับเนาะก็คือสามารถนะครับเนาะเรียกได้ว่า มาทิ้งของตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อมาทิ้งของตรงนี้นะครับมันจะไม่เห็นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบั๊กนะครับที่ทางเกมนะครับเนาะยังไม่ได้บอกนะครับทุกคนแล้วก็จุดนี้เราสามารถแอบได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับจุดนี้แอบได้เนียนๆเลยนะครับและดักศัตรูได้แบบเนียนๆเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนจุดนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและบั๊กที่สิบนะครับทุกคนก็คือสำหรับบั๊กที่สิบนะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กระโดดมาตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกระโดดมาตรงนี้แล้วนะครับทุกคนก็ให้เราปล่อยหุ่นออกไปได้เลยนะครับเมื่อปล่อยหุ่นออกไปนะครับเราก็จะตกนอกแมปประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วเราก็จะมาอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อเรามาอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับทุกคนเราก็จะสามารถนะครับเนาะเข้าได้ออกได้นะครับยิงศัตรูเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นทางด้านของทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ให้เราขึ้นมาจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ปามีดสลับร่างตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ให้ตั้งไอ้วอลสามอันประมาณนี้นะครับแล้วก็กดนะครับเนาะกลับมาที่เดิมประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเอาไว้เก็บแต้มนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นบั๊กแอบนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็คืออยากได้บั๊กตัวไหนหรือว่าชอบตัวไหนกันบ้างนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้า อยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย